ครั้งหนึ่ง โลกแห่งดราก้าถูกครอบงำด้วยความมืด และผู้ที่นำความมืดมานั่นก็คือ มังกรดำผู้ทรงพลังนามว่าเอลกา มันต้องการทำลายล้างมนุษยชาติ และครอบครองทุกสรรพสิ่ง แต่ทว่าผู้กล้าในยุคแรกได้รวมพลังกันต่อกรกับมังกรดำเอลกาได้สำเร็จจนสามารถผนึกมันไว้ได้ เวลาผ่านไปหลายร้อยปี ท่ามกลางบรรยากาศที่สงบสุขของบ้านเมือง แต่ทว่าผนึกที่คอยกักขังมังกรดำตนนั้นไว้กลับค่อยๆเสื่อมลง และแผ่นดินก็กำลังสั่นไหวอีกครั้งหนึ่ง และนั่นทำให้มีการปรากฏตัวของกลุ่ม monster มากมายที่แข็งแกร่งผิดปกติ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเกมในตำนานอย่าง Dragonica Origin ที่กลับมาเปิดใหม่อีกครั้งสำหรับใครที่คิดถึงเกมเก่าๆ และอยากจะเบียวผู้กล้าแบบเต็มสูบ อย่าลืมโหลดเกมนี้กันมาเล่น ผมทิ้งลิงก์เอาไว้แล้วในคำอธิบายและปักหมุดคอมเมนต์ และอย่าลืมใช้โค้ดที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยครับ